บิ๊กแจ๊สขึ้นรถแห่ขอคะแนนเสียงประชาชนชูทำงาน สาม ปีการันตีความโปร่งใส เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่หมู่บ้านขจีนุช ตำบลคลองประอุดม อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง เบอร์สามผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมทีมงานได้ขึ้นรถกระจายเสียงตระเวนขอคะแนนเสียงพี่น้องประชาชนในช่วงเวลาโค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากอีกเพียง หก วันจะถึงวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างเบอร์สามผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี พร้อมทีมงาน จะใช้กลยุทธ์ขึ้นรถหาเสียงเพื่อพบปะประชาชนให้มากและครอบคลุมพื้นที่ที่สุด ตลอดเส้นทางมีประชาชนให้การต้อนรับเป็นอย่างดี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ประกาศชูความโปร่งใสในการทำงานที่ผ่านมา สาม ปีที่ได้รับการประเมินจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ โดยผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ Integrity and Transparency Assessment ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ได้คะแนน ไอ ที เอ เก้าสิบแปดจุดสามสอง ระดับผลการประเมินผ่านดี ซึ่งตลอด สาม ปีการประเมินก็อยู่ในระดับดีมาโดยตลอด และชูผลงานตลอด สาม ปีสู้ศึกเลือกตั้งในครั้งนี้ โดยมีนโยบายครอบคลุม ห้า ด้านประกอบด้วยด้านสุขภาพ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านเศรษฐกิจ ด้านการศึกษาเพื่อประโยชน์ของชาวปทุมธานี